หลังจากที่ห่างหายจากจอละครไปนานหลายปีในที่สุดนางเอกสาวแมท ภีรนีย์ก็ได้ออกมาเผยข่าวดีว่า comeback มารับงานละครแล้ว และตอนนี้ก็ได้อ่านบทแล้วด้วย ซึ่งแมทก็ออกปากเองเลยว่าเป็นบทที่อยากได้จริงๆเพราะไม่อยากได้เหมือนที่เคยเล่นมา อยากเล่นแบบฉีกบ้าง ส่วนจะเล่นเรื่องอะไรนั้น ก็ขอเก็บเอาไว้ก่อน อยากให้ทุกคนได้ดูพร้อมกันตอนที่ทุกอย่างพร้อมแล้ว ล่าสุดก็มีข่าวลือเกี่ยวกับละครเรื่องใหม่ของแมทออกมาอีกครั้ง เพราะมีข่าวลือในเว็บพันทิปออกมาว่าละครเรื่องใหม่ของแมทอาจจะเป็นบุษบาตาคลี ซึ่งสร้างมาจากหนึ่งในนวนิยายดังจักรวาลนครสวรรค์ที่เคยทำเป็นละครหลายเรื่องแล้ว อาทิเช่น สุดแค้นแสนรัก กลงกรรม ทุ่งเสน่หา และวาสนารัก โดยบุษบาตาคลีนี้เป็นเรื่องราวรุ่นลูกของหวาน หนึ่งในแก๊งนางฟ้าตาคลีจากเรื่องกลงกรรม ที่ประกอบไปด้วยประนอม ติ๋ม เรนู หวาน ซึ่งเป็นน้องเล็กสุดของกลุ่มนั่นเอง บุษบาตาคลีนางเอกมีโอกาสเป็นแมท ภีรนีย์ คิดว่าแคสปลานดกับลุงพีชน่าจะเป็นใครคะ จากกระทู้นิยายที่เอามาทำละครในปีหน้า เรื่องนี้คุณยิ่งยศปัญญาเขียนบท และมีคิวจะเริ่มถ่ายในปี 2566 ยังไม่รู้ว่าค่ายไหนเป็นคนทำเลย แต่มีคนแอบกระซิบมาว่านางเอกอาจจะเป็นแมท ภีรนีย์หวนกลับมารับงานละครอีกครั้ง แบบนั้นพระเอกน่าจะเป็นใครดีคะ เรายังไม่เคยอ่านนิยายเลย ปลานดและลุงพีช พิชัย ซึ่งปลานดจะเป็นลูกของเรนู เป็นผู้กองหนุ่มอนาคตไกล ส่วนลุงพีชหรือพิชัยจะมีอายุหน่อย เป็นหนุ่มติส จิตใจดี ปลานดนี่พระเอกเจนใหม่ของช่องได้อยู่นะคะ ส่วนค่ายที่ทำเดาว่าค่ายพี่คิงที่ทำทุ่งเสน่หา ไม่ก็ค่ายพี่ออฟ น่าจะยังทำให้ช่อง3ได้อยู่ไหม จากที่อ่านนิยายมานางเอกนึกถึงเดียนาเพราะนางเอกเป็นแม่ค้า ลูกครึ่งผิวขาวออกแดงหน้าฝรั่ง ตอนนี้เดียนาอิสระไปแล้ว แมทก็ตรง แต่ตอนนั้นคิดว่าแมทคงไม่รับเล่นละครอีกนานแน่ ส่วนพระเอกยังไม่รู้หวยจะออกที่ใคร แมท ภีรนีย์มองว่าอายุเกินบทไป น่าจะเป็นนางเอกเจนใหม่มากกว่า ตอนนี้นึกถึงจีน่า อาจจะดูเด็กไปกว่าบทไปหน่อย แต่ส่วนใหญ่จีน่าก็รับบทโตเกินอายุอยู่แล้ว ลุงพีชจะเป็นผู้ชายที่มีอายุอบอุ่นอบอุ่น บทนี้เชียร์ป๋อ เห็นเคมีป๋อกับนางเอกเด็กกว่าตอนเรื่องคู่เวรปลานดในวิกิบอกว่าเป็นมาสุ แต่วิกิก็เชื่อไม่ค่อยได้ นางเอกอายุ 20 ต้นๆไม่น่าใช่แมท คงเป็นนางเอกรุ่นใหม่มากกว่า ที่ได้ยินมาไม่ใช่เรื่องนี้เป็นอีกเรื่อง เห็นว่านิยายสนุกมาก งานนี้ก็ทำชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นสนั่นเลย ส่วนหนึ่งก็มองว่าไม่น่าจะใช่แมท เพราะในเรื่องนางเอกอายุแค่ 20 ในขณะที่อีกส่วนหนึ่งก็มองว่าถ้าแมทได้เล่นบทนี้ก็ดี เพราะน่าจะเป็นบทบาทที่ท้าทายความสามารถ และต้องทำเอาได้เซอร์ไพรส์คนดูแน่นอน